สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาทำหมูกรอบนะไม่รู้จะเป็นกรอบหรือเปล่านะคะอันนี้เป็นชิ้นนะคะ จาก butcher มาเรียบร้อยแล้วค่ะห้าชิ้นนี่ก็กิโลกว่าทุกคนนะคะสะอาดเรียบร้อยพอล่าก็จะมาต้มเขานะคะ ต้มด้านหนังนะคะ แล้วก็จะสักพอล่าจะทำใน air fry วันนี้ว่าจะเป็นยังไงอยากกินหมูกรอบกับส้มตำนะคะ อากาศเย็นๆก็อยากนะคะนี่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพอล่าก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ ใส่เกลือแล้วนะคะเอาด้านหนังลงต้มค่ะนะคะ บางครั้งก็กรอบบ้าง บางครั้งก็ไม่กรอบนะคะ แล้วแต่เพราะไม่มีสูตรเนาะทำตามใจฉัน <laughs> นี่ค่ะต้มนะคะ สิบถึงสิบห้านาทีแล้วแต่ความชอบนะคะ ก็พลิกด้านลงนะคะพลิกข้างด้านข้างลงค่ะ ค่ะ ตอนนี้หนังหมูก็ใส่แล้วนะคะพอล่าก็จะล้างทำความสะอาดไปสักหนังไปแช่นะคะ ไปปรุงรสแล้วค่อยมาทอดนะคะทุกคน ซับหมูให้แห้งนะคะ ค่ะ จากนั้นก็มาสักหนังเขานะคะ จากนั้นเราก็มาแช่น้ำส้มนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ เกลือค่ะ เอาด้านหนังลงก่อน แช่ทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะแล้วก็จะแช่อย่างนี้นะคะ แล้วค่อยมาหมักนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ พอลาก็จะเอาข้างเขาลงนิดนึงนะคะ ด้านหนังเขาได้แล้วค่ะนะคะ ซับให้แห้งนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องตากค่ะทุกคน ไม่ง้อแดด แต่ไม่รู้จะกรอบหรือเปล่า <laughs> จากนั้นก็ปรุงรสนะคะด้วยเกลือชมพูนะคะ หมักเข้ากันค่ะ ด้วยเกลืออีกรอบค่ะ ด้านหลังนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทุกคน เสร็จเรียบร้อยไปใส่ หม้อทอดไร้น้ำมันเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเอียงนะคะ ใส่ได้แค่สามชิ้นเนาะ อีกสองชิ้นก็ไว้ทำทีหลัง ลองสามชิ้นก่อน ว่าเขา work ไหมนะคะ ถ้าไม่ work สองชิ้นก็เอาไปทอดก็ได้ค่ะทุกคน ได้ทั้งสองอย่าง นะคะ เดี๋ยวมาชมตอนต่อไปนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้หมูพอล่าก็สุกแล้วนะคะ สีเขาเกรียมนิดนึงนะคะ หนังกรอบนะคะ เนี่ยค่ะ ไปหั่นชิมเลยค่ะ อันนี้ก็คือพอล่าหั่นเป็นชิ้นทอดในน้ำมันนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะ ก็กรอบเหมือนกันค่ะ ทำสองสูตรสองชิ้นเอาไปทอดนะคะ ในน้ำมันอีกสามชิ้นทอดในหม้อทอดไร้น้ำมัน สีเขาอาจจะเกรียมนะคะ พอเราหมักเนาะเนี่ยค่ะ ค่ะ หมูทอดนะคะ ส้มตำค่ะ ข้าวเหนียววันนี้นะคะ อาหารเที่ยงนะคะ ทำออกมาก็กรอบอร่อยค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ